เข้าร้านซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก่อนพี่น้อง
อนามัยอนามัย
ซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ไปลูกไป มะพร้าวสกัดเย็น มาดูโซนนี้กันจ้า อ่ะ เอาไปให้แม่หน่อยแค่ได้ นี่พี่น้องนะคะ ไป โซนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นพี่น้อง มายามใดซื้อแต่โซนนี้แบบมีขวดพอดีเหมาะกำลังเหมาะเลยนะคะ โซนเหมาะเหมาะ โซนเหมาะเหมาะ นี่จุดซื้อแนวมัดผมเนาะจ้ะเนาะ มายามใดก็สิมาเบิ่งโซนนี้นำ โซนมัดผมน่ารักน่ารัก
Finish, finish.
<laughs> She want buy. She want look.
Look, finish.
อ่ะไม่ I want treatment make
Hmm?
treatment for hair. What is it?
For cleaning.
Ah, good. Ah, can buy. Good, good. นี่ good เลย
Mm.
นี่นี่
Natural.
Yeah, you know. นี่ you can buy for me one more.
What?
Treatment for hair.
Mm.
99 บาท นะ ไป
Come, come.
ซื้อครีมนวดกัน
ผม
ฮะ อ่า
กระเป๋า
แม่มาดู
ไป What this?
เนี่ย for you.
For you. <laughs>
เนี่ย
เออ ไปไปพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพี่น้องกลับก่อน ซื้อน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแวะซื้อ แล้วเราจะไปแมคโครอีกเนาะ เราจะไปแมคโครกันอีกนะคะ แมคโครแมคโคร 31. ไหม one more 10 บาท I not see before. อ้าว
What is
อันนี้เท่าไหร่ 15 บาท
คืออะไรอ่ะ
อ้าวไป Finish. มา กลับแล้วทุกคน <laughs> รอข้างนอก มาลูกมา กลับกันแล้วนี่ละร้านประจำพี่น้อง ฮะ เอามาให้แม่ก็ได้ลูก ร้านประจำมายามใดก็มาซื้ออยู่นี่ล่ะ ได้อย่างแน่เนาะจ้า ได้หลายอย่างอยู่เด้นะคะ ได้หลายอย่างอยู่จ้าพี่น้อง อันนี้แนวขัดหลัง แนวขัดขี้ไคล เป็นอันฟอยล์อย่างดีเลย บักบวบบ่พี่น้อง ไว้แต่ถูหลังนะ ถูหลัง อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ แค่ออร์แกนิกสีน้ำตาล For you นะ
I buy last time for you, 2 weeks you not used. You speak, "Yeah, I want, I want, I want."
อันนี้ I want same same here, no problem.
No. I buy
ดินสอ
for you, you not do.
หัวสลิม
ของพ่อบ่
ที่เขียนคิ้ว
ของพ่อบ่ แม่เอา
แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ
ติดผมเอาวะ
อ่ะ
ของ
ของนุ้ยน้อยที่หนีบผม
ที่พ่อ
รัดบ่ได้แล้วไหมเอ้ย ลองพูดแล้ว อันนี้แนวเขียนขอบตาพี่น้องนะคะ ได้ซ้ำนี่แหละค่ะสาวเดือนน้ำมันมะพร้าวนั่นแหละสำคัญนะคะ ตั้งใจมาซื้อเพราะว่าเบิดละน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะทุกคนโอ้เอาเอาขี่มอไซค์จังไดนี่ติดรถก็ได้เอาไปแวะร้านนะคะแล้วว่าสิไปแมคโครกันนะคะทุกคน
แมคโครหรือมัคโคร
แมคโคร
นะคะไม่ but go here toilet gate. I want here. Okay. I code I now and my neck here. Okay.
ชีว่าบอยชีว่าบอยโอ้ตลาดนัดตะกี้มาซื้อกินดีดีตลาดนัดมองนี่อ่ะช่วงที่สาวเดือนอยู่เชเวง
แม่ติดกิฟหน่อยอ่ะติดกิฟหน่อยแม่มันน่ารัก
โอ้ยกิบเด็กน้อยล่ะมาลูก
<laughs> แต่มันก็ดี มันก็สวย
ของเด็กน้อยพุ่นนะติดไปกันเอาไปบอกคืออยู่แล้วแหละเป็นของเด็ก ซื้อกิฟน้อยๆก็ได้กิฟติดไปโรงเรียนจักบาทละลูก20เหรอ
ใช่ไม่ใช่ห้าอันละ5 บาทถูก
อันละ5 บาทเออฉันอยากเบิ่งพรมอยู่ได้ไหมไหม
Hmm?
I want buy make
What?
before
Eh?
tower make here ติ้ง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  I make before.
Ah, yeah.
Yeah, no problem, slowly, not long time. ซื้อพรมซื้อไหมพรมไปถักกระเป๋าก่อนมันแล้ว มันทันได้แล้วพี่น้อง
อีโอเค แบตเตอรี่
กระเป๋าพรมใบใหญ่
พ่อจะไปเติมแบตเตอรี่ให้แม่
อืมเข้าใจแล้ว
แบบไม่ได้เติมให้
อืม
แต่ไม่ต้องใช้ของพ่อเลย
อืม
ซีเรื่องนี้ก็ยังไม่ สวยมากเลยค่ะ น่ารักไหมคะ ก็จะรักมาของจะ
พ่อใหญ่ลงไปเติมไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่ ถามซื้อแบตเตอรี่ เอาไว้สาวเดือนได้ลาพี่ลาน้องไปนะคะ คลิปนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง คลิปนี้เราไปซื้อ
หอมไก่อะ
น้ำมัน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเรียบร้อยแล้วก็ชมวิวนำถนนหนทางนะคะ ว่าสิไปแวะซื้อร้านพรมนะ ร้านพรมอยู่ใกล้ๆนั่นแหละนะ แถวนั่นแหละพี่น้อง ว่าสาวเดือนจำได้ มากับเราเข้าไปร้านนั่นแหละ เสียไปทักทุกคนไปทักพรมก่อน เพราะว่ากระเป๋ามันแล้วอยู่ เสียดาย เพราะว่าสิทักใส่กระเป๋าอีกจักใบเนาะจ้ะเนาะ เอาจัก 200-300 เงินพุ้นละนะคะ เอ้า ฝรั่งคนน่ะขับมอไซค์ โอ้ยเนาะ บ่ได้เบิ่งได้เดี๋ยวนี้นะคะ สวัสดีเด้อพี่น้องนะคะ